ทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย a t t a c Easy สะอาดชัวร์ไม่เปลืองแรงขยี้ กาแฟบัดดี้ดีนสลิมสเลน จิบบัดดี้ดีนสลิมสเลน
พี่จ๋า
อืม
น้ำจ้ะ
อืม
พี่จ๋า
อืม
เราแต่งงานกันมาก็ตั้งนานแล้วนี่อยู่กันแค่สองคนน่ะฉันน่ะรู้สึกว่าเหงาจ้ะแล้วพี่อ่ะเหงาไหมอ่ะ
เหงาเหรอเออมันก็มีบ้างนะเหงาอะนะ
พี่จ๋า
อืม
ก็ จะดีไหมอ่ะถ้าครอบครัวเราอ่ะจะมีสมาชิกใหม่เร็วๆนี้นี่
นี่ สมาชิกใหม่ ดีสิจ้าที่รักโอ้พี่นะรอวันนี้มานานแล้วล่ะครอบครัวของเรา จะได้สมบูรณ์แบบสักที
พี่จ๋า
จ๋า
นั่นเลยสมาชิกใหม่ของเรามาแล้วนี่ มาเลยค่ะมาเลย สวัสดีค่ะ อันนี้นี่ พี่ค่ะพี่จ๋านี่พ่อกับแม่ค่ะ และเนี่ยพี่สาวนี่พี่ชายน้องชายน้องชายอันนี้คนข้างบ้านบ้านก็โดนไฟไหม้ไม่มีที่อยู่ คราวนี้ครอบครัวของเราจะได้มีความสุขสักทีนะพี่นะ นี่ไปเจ้าองค์เลยนะเลือกเอาเลยเลยจากผู้หลาพี่น้องเราไปตามไป
ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดย ยาริสีดวงทวารหนักตราใบห่อมีชนิดเม็ดและชนิดแคปซูล คอตตอนบริสุทธิ์แบบไม่มีรอยต่อพรีเมียร์ซาติน พัดลมมิราประหยัดไฟเบอร์ 5 กาแฟมอคโคนาทรีโอเอสเปรสโซ่ ฉลาดซื้อฉลาดสวยด้วยอารอน
เฮ้ย ใครมาวะพี่ลงมา
ไอเรานี่คิดผิดหรือคิดถูกวะเนี่ย บ้าหรือสติไม่ดี วางแผนกับเสี่ยเพ้ง ฉุดลูกสาวตัวเองไป บ้าหรือเปล่าวะเราเนี่ย แต่มาคิดดูอีกทีหนึ่ง เสี่ยเพ้งก็สนับสนุนเรื่องยศเรื่องตำแหน่งเรามาตลอด ปีนี้ก็บอกว่าจะให้เราอีก10 ล้าน เพื่อตำแหน่งประธานอบต.เอาวะ เพื่อเงิน เราทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว อีกหน่อยลูกสาวเราก็จะสบายถ้าเรามีเงิน โอ้โห นี่มันจะเที่ยงคืนแล้วเสี่ยเพ้งยังไม่มาหรือมันจะเบี้ยวเราวะ ไอ้เสีย มาพอดีเลย
10 ล้านค่าสินสอดลูกเลย แล้วต่อไปนะอย่าคิดมากเลยจะสบาย
ฉันเป็นห่วงลูกสาวฉันนะเสียเงินคืนมาดีกว่าเอาลูกสาวฉันกลับมา
อย่าคิดมากไม่เอาเหรออบต
เสียเสร็จเรื่องของตีเล็กมาแล้วอะที่สัญญาไง จะพาหงไปฮ่องกงอะไปเลยนะ
ไปขึ้นรถที่หมอชิด
นี่ฮ่องกงหรือบาปะกง
ซื้อเอา
บ้าเหรอ ไปฮ่องกงอะเสียแล้วเอาของเล่นเหรอ
ผมว่าเอาเงินคืนไปดีกว่าแล้วลูกสาวผมมา
ลืมใจเย็นๆว่า
เป็นห่วงลูกสาวอ่ะ
น่าให้แน่นอนให้แน่นอน
นะไปฮ่องกงนะ
อ้าวฮ่องกงฮ่องกง
พาไปดูดาราด้วยนะ
อ้าวแล้วจะดูใครอ่ะ
ชอบหลิวเต้าหัวมาก
โอ้โหหลิวเต้าหัวเนี่ยว่ารู้จักกันเลยแต่เขาเป็นฝาแฝดกับหลิวเต้าหัว
ใคร
หัวเท่าตาหลิว
เฮ้ย
ไป
ไปแล้วนะ
โชคดีนะโชคดี
อยากอยู่
นี่ถ้าไม่ใช่เพราะเงินแล้วก็เราคงไม่ทำแบบนี้หรอก
เฮ้ย นี่ น้องมาลัยโดนฉุดไปแล้วเหรอวะเนี่ย แล้วนี่พอกำนันรู้เห็นเป็นใจด้วยเหรอวะ
ใช่ครับพี่ แล้วจะทำไงต่อไปอะพี่
ทำไงอะก็ต้องเอาน้องมาลัยคืนมาสิวะ
งั้นพี่ไปคนเดียวนะ
อ๋อมันไม่ไปข้าหรอ
น้องมะเขือไม่ได้โดนฉุดนี่พี่ เอาไงอะ ต้องหาทางช่วย
ไม่น่าเชื่อว่างานนี้มันจะลวกเร็วขนาดนี้ จับมา3คนเขาเรียกว่า3ใบเถา เถาแรกน่ากินเถาสองน่าจะบูดแล้วอาหาร เถาสามยังพอก้อมแก้มไปได้ ขอบใจมากนะพวกลือสองคนนะเดี๋ยวเสร็จงานนี้แล้วทั้งมีความสุขแล้วนะเดี๋ยวเอาทิปไปเลยเดี๋ยวแจกทิปเต็มที่โอ้โหขอบคุณครับตีเล็ก
ขอบคุณไปล่วงหน้าเลย
ง่อย เร็ว แกมันคือสารพิษดีนี่เอง อีเลี้ยงไม่เชื่องเลี้ยงไปก็เปลืองข้าวเปลือก แกนี่มันชั่วจริงเลยอีสันดาน
พอหรือยัง
ยัง คนอย่างแกนี่นะกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาไอ้เนรคุณไอ้คนอกตัญญูใครได้แกไปมันก็ซวยทั้งชาติ
ด่าพอหรือยัง
ยัง แกนะขอให้แกนี่นะเกิดมานี่นะขอให้มันพิการ
โอ้ยอีบ้า
ด่าอยู่นั่นแหละนี่แกรู้ไหมที่ฉันทนอยู่เป็นคนใช้ของบ้านกำนันอยู่เพราะอะไรก็ฉันอยู่เพราะแกไง
ทำไม
ฉันแอบดูแกมา3 ปีเต็มๆความตั้งใจของฉันที่ฉันมาอยู่บ้านกำนันเพราะตั้งใจจะดูแกแก้ผ้าอาบน้ำฉันอยู่มา3 ปีขนาดฉันเจาะรูแกก็เอาสบู่อุดฉันเจาะอีกรูนึงแกก็เอาหนังสือพิมพ์แปะฉันเลยตัดสินใจปีนหลังคาดูแต่ที่ไหนได้นึกว่าจะได้ดูกูก็ไม่ได้ดูเพราะว่าคนอย่างมึงไม่อาบน้ำ
คุณนายคะนี่เหรอคะ
แล้ววันนี้แหละ ฉันจะจับแก แก้ผ้าแล้วกูจะดูแบบระยะเผาขน
อะไรนะมึงจะดูระยะเผาขนแม้รุ่นกูเนี่ยไม่มีขนให้มึงเผาแล้ว
นี่อีตัวแม่นะไม่เท่าไรแต่นางตัวลูกสิ
ตัวลูกทำไมวะ
โอ้โห ดูไม่ได้
ดูไม่ได้ทำไมอ่ะ
มันไม่ให้ดู ก็คิดดูสิขนาดเจาะรูก็แล้วลูกมันเข้าห้องน้ำมันพันตัวมันจะกับมัมมี่ แล้วพอมันจะอาบน้ำมันปิดไฟแล้วกูจะเห็นได้ยังไง
โอ้ไอ้น้อยมึงนี่เองใช่ไหมที่ชอบเจาะรูห้องน้ำแอบดูพวกฉันเนี่ย
ใช่
มึงใช่ไหมที่เขียนข้างฝาห้องน้ำมาแอบดูที่รูเดิมมามึงใช่ไหม
นั่นแหละฉันเอง
ส่วนนางมะเขือเนี่ย
อย่านะลุงอย่านะ
ใจเย็น
นางมะเขือฉันจัดการเอง
ทำไมวะ
ฉันชอบลองของแปลกเพราะหน้ามันแปลกดีเหรอท่าทาง รสชาติคงจะเหมือนแกงไตปลาทางใต้
โอ้โห
กากะกากะร้อยจังฮู้
ลุง ลุงอย่าทำอะไรฉันเลยนะคะถึงฉันจะขาวสวยขนาดเนี้ยแต่ก็ไม่อร่อยหรอกค่ะเนื้อหนังของหมูเนี่ยเหม็นเหมือนขี้ยางพลักค่ะ
อะไรวะ
มันคืออะไรวะที่ยางพลอก
ก็คือขี้ยางพาราที่อยู่ในกะราค่ะ
อ๋อที่มันเหม็นเหม็นเหนียวเหนียว
ค่ะ
ยิ่งเหม็นยิ่งเหนียวฉันชอบเคี้ยวเพราะมันเพลินปากดี
เฮ้ยเดี๋ยวแกแบ่งไปคนละตัวคนละตัวเลยนะของแกตัวแม่ใช่ไหม
ใช่
ของแกก็ตัวร้อยจังหู้
ใช่
เอาไปเลยจัดการซะมุมไหนก็ได้มุมสงบเลือกไปคนละมุมแต่ของฉันขอยึด กระท่อมนี้
โอ้โห
เป็นวิมานฉิมพลีฉันกับนางมาลัย
โอ้โห ดูนี่
อะไร
ไอ้เลือกกระท่อมแล้วให้เราหามุมสงบแถวนี้ตรงไหนสงบบ้างวะเนี่ย มันมีตรงไหนเนี่ย
มึงจะไปมองไกลทำไมอะ
ฮะ
นี่ไงใต้ถุนนี่ไง มุดเข้าไปสิมันหนีไม่ได้
เสร็จแล้วใต้ถุนนี้เป็นของเราแล้วเธอ
เฮ้ย ไอ้น้อย
อย่าบอกนะ ก็แกจะ ไปถุนเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
แยกย้ายกันไปเลยนะไปนะไปอย่างมีความสุข
ทีแรก
อะไร
แกจะอย่าทำอะไรลูกฉันเลยนะฉันขอร้อง
จะขอร้องทำไม ลูกเลือดอ้วนต้องกัง เฮ้ยจับมันไปสิยืนมองอะไรอ่ะไปไป มานี่ ไป ไปไปเว้ย อย่าใจไป
วันนี้แกต้องเป็นเมียฉันแน่รอนี่นะ
พี่ต้องแคร์
รอนี่นะอย่าหนีนะ เดี๋ยว กูเข้าไปดูก่อนมีตะขาบหรือเปล่า เอ๊ะตะขาบไม่มีอ๋อได้ที่แล้ว อย่านะเว้ย แน่ น้องจ๋า พี่เตรียมพื้นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าหนีนะเข้ามานะ
ดีเนี่ย เดี๋ยวอะไรวะ มา เดี๋ยวอะไรวะ เฮ้ย
ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณเข้มข้นหอมอร่อยถูกใจผู้ดื่มดื่มทุกวันได้ประโยชน์ทุกวัน ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์ราคาย่อมเยาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขา เพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใสจากพลอยใสเฮลท์แคร์ ยาดองเหล้าตราเสือ11ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายยาดองเหล้าตราเสือ11ตัวบำรุงโลหิต เมื่อไอใช้ยาแก้ไออาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
บ้าไม่หาอะไรไปปูคันเป็นบ้าเลย แน่ไอ้น้อย ทำเป็นเก่งทำเป็นเก๋าอยากเห็นก็ตอนอาบน้ำเป็นไงอะพอเห็นแล้วตกใจช็อกเลยทีท่า <laughs> นับหนึ่งไม่ถึงแปดแปดซะแล้ว <laughs> นี่เจอเสือพอดีเลย <laughs> นี่จะได้หายคันหลังสักที
ลุงจะไปทำอะไร
เดี๋ยวจะยัดเยียดความเป็นป้าให้กับมึงไง <laughs> ไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เฮ้ย มดมันยังไต่อยู่ไงวะ ท่านแน่ แถวนี้มีต่อด้วย แค่นี้ต่อยขาวยังไม่พอไง
เสียงอะไรวะเฮ้ย อย่าเพิ่งออกมานะยิงไส้แตกเลยนะเฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยไอ้เฉิงไอ้น้อย อยู่ไหนวะ ฮะ โอ้โห นี่อ่อนเปรี้ยเพลียแรงขนาดนี้เลยเหรอฮะมึงนอนละเกะละกะขนาดนี้เลยเหรอฮะเฮ้ยไอ้น้อยไอ้น้อยเฮ้ย ไอ้น้อย น้อย ไอ้เฉิง เฉิงเฉิง เฉิงตึงที่ เฉิงตึงเฉิง เฉิงลุกขึ้นมา เฮ้ยรู้ละไอ้ดอกรัก เอ็งแอบมาทำลูกน้องวะใช่ไหม ออกมาเลยดีกว่าถ้าไม่ออกมานะนางมาไล่ใต้ฉันจะยิงมันเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ยอย่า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 
ไงฉันว่าแล้วเชียวอย่าว่าแล้วเชียวต้องเป็นมึงแน่ๆนะ อย่าอยู่เลยมึงตายไอ้ดอกรัก
เฮ้ยอย่าเลย
มึงยิงลูกเขยกู ไอ้กำนันมึงหักหลังกูเหรอ
ลูกพ่อ ลูกพ่อ
พี่ดอกรัก
ประคองพ่อไว้ประคอง
พี่ดอกรัก
ไอ้บ้ากูอยู่นี่
พี่รัก
ไอ้ตีมันยิงพี่ มันยิงพี่ลาก่อน
ไม่ พี่ตายไม่ได้ อยู่กับฉันก่อน พี่ ฉันรักพี่
ดอกรัก พ่อขอโทษ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นว่าพ่อเอ๊ะ
พี่เดี๋ยวก่อน พี่ ถ้าพี่ตายแล้วฉันจะอยู่กับใคร
มีผัวใหม่ได้เลยที่รักจ๋า
โอ้พี่ไอ้เรื่องนี้พี่ไม่ต้องบอกฉันหรอก แต่ก่อนที่พี่จะตายพี่บอกฉันก่อนได้ไหมว่าตาพี่ตกลงไปโดนอะไรกันแน่ตาพี่เนี่ย
ป่านนี้เธอยังสงสัย ดอกรัก ดูแลลูกสาวฉันด้วย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เงินสินสอด1 ล้านบาทกับของมีค่าของแกฉันเป็นคนไปปล้นมาเอง
นี่ปากพูดออกมาแล้วใช่ไหม
ฉันขอโทษที่รักจ๋าฉันว่าการเธอ ฉันจะเป็นผัวคนที่117ของเธอ นอกจากนั้นเธอจะมีอะไรกับใคร ฉันลาก่อน
พี่ ฉันจะอยู่กับใครอะ
มันยิงฉัน
โดนยิงตรงไหน
พ่อโดนตรงไหน
เฮ้ย นี่เธอไม่ได้นางกวักวัดบ้านกลางแล้ว ป่านนี้แค่เขาตายไปแล้ว ข้างหน้านางกวักข้างหลังกุมารทอง เมื่อกี้แสดงว่ากุมารทองเนี่ย มาบังร่างฉันไว้
โอ้โห
หลังจากที่ปืนมา ขุนแผนก็กวักลูกปืนเข้ามาเต็มๆโอ้ไม่น่าเชื่อเลยเอาไปคืนเจ้าของให้หน่อยสิ มันไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลยแต่ที่ฉันปวดเนี่ย โดนไส้ติ่ง ฉันเป็นไส้ติ่งจะแตก
ไม่เป็นไรส่วนฉันก็ไม่ได้โดนยิงหรอก
แกเป็นไรอ่ะ
ได้มือที่3ช่วยปัดไปก่อนไง ฉันก็เลยไม่โดน
ถ้าใครมันทำลูกข้ามันต้องตาย
มาอะไรป่านนี้พ่อแลมโบ เขาเคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้ว
เอ้าเสร็จเรื่องเสร็จราวเรียบร้อยแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
นั่นไงมัวแต่แต่งตัวแต่งจังเลยเหมือนจะกลัวทันเหตุการณ์กันนะ เหมือนจะกลัวมาทัน เหตุการณ์เรียบร้อยหมดแล้วเรื่องก็จบไม่ต้องเล่นอะไรกัน
นี่เอาอะไรมาแม่
ให้ฉันขนมาจังเลยเนี่ยขนมาทำไมเนี่ยถือมาทำไมเนี่ย
เอามาเล่นมุกกันสิ
อ้าวต้องเล่นที่อ้าว
เดี๋ยวก่อนยังนึกไม่ออก
อ้าว
แล้วให้ถือมาทำไมเนี่ย
กูนึกว่าจะนึกได้กลางทางกันสิ
ยังนึกไม่ออกยังเล่นไม่ต้องเล่นกันเลยมุกมักไม่ต้องเล่นกันเลยเรื่องจบแล้ว
ไม่ต้องเล่นแล้วตลกอย่ามาเล่นกันตรงนี้ไปเล่นงานแต่งงานลูกสิ
เฮ้ยลูก
ระหว่างลูกฉันกับเจ้าดอกรักลูกของแกไง
จะแต่งงานกันแล้ว
เราใช่แกเนี่ยไปเล่นตลกที่งานนั้น ฉันขอเลยนะมุกเนี่ยนงเอ๋ยพวงเอ๋ยมาทางนี้ จะถามทีละจะได้ไหม เนี่ยมุกนี่ฉันขอเลย
ขอให้เล่นเหรอ
ขอว่าไม่ต้องเล่นอีกแล้ว
พ่อพูดจริงๆเหรอจ๊ะ
เป็นความจริงลูกแต่งงานกันได้เลยแต่ว่าไอ้มีมุ้งละจำหนึ่งมุ้ง
สองมุ้ง
เอามุ้งเสือมุกนี่มุกนี่ฉันเอา
มันมุกเดียวกัน
เอามันอยู่ในนง
มันเยอะ
เอ้ยเหรอ
มันอยู่ชุดเดียวกัน
ไปเล่นงานแต่งงานลูกเรา
ดี
พ่อจะจัดงาน เดี๋ยวแต่ตอนแต่งตอนนี้คงไม่ได้หรอกเพราะว่าเจ้าดอกรักมันโดนปืน
เดี๋ยว
จะต้องพักฟื้นอีก2 ปี
พี่ตกลงจะให้ลูกเราแต่งงานกับใครกันแน่
ดอกรัก
ไหนไล่ดอกรักอยู่ไหนอะ
ก็นี่ไง
ไหน
เดือดร้อนต้องถอดอีกแล้วเหรอวะเนี่ย อย่าเลยคุณแม่
ทำไมอะลูก
ซิกแพคลบหมดแล้วอะ
เอานี่ไม่ใช่ของจริงมึงเขียนเอาเหรอเนี่ย
เขียนเอาครับตกลง
ฉันจะแต่งงานให้แกสองคนโดยที่ว่าสินสอดทองมั่นไม่ต้องเลย พรุ่งนี้แต่งงานกันเลย
จริงเหรอครับ
ถูกต้อง โอ้ยแล้ว มาเขีย
มะเขือ
จับแกแต่งคู่กันไปเลย
เฮ้ย
ทุกคนขอให้มีความสุขพรุ่งนี้เจอกันที่สุขศาลา
ทำไม
ทำไมเนี่ย
เอาไว้ไปจัดงานแต่งงานที่ร้าน
เอาเว้ย
บ้านเรามีสโมสรที่ไหนแล้ว
เอาละขอบคุณครับผมครับผมครับ
มีความสุขกันลูก